โอเคทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox เกมที่มีชื่อว่า The Vampire Legacy 2 นะ หรือ The Vampire Legacy 2 วันนี้เราจะมาสอนคอมโบตัวละครที่มีชื่อว่า Qetsiyah หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือเทสซาทุกคนนะ ที่ในซีรีส์เลือกนะ วันนี้ก็มากับน้องวานด้านะ น้องวานด้าทำเริ่ม น้องวานด้าได้ทำการซื้อไซลานมาแล้วมาด้าทาง FCC คือ Qetsiyah จะเป็นตัวละครที่เป็นแม่มดทุกคนนะชีมีความสามารถค่อนข้างจะโหดมากและชีก็เป็นแม่มดที่แบบอยู่มาหลายพันปีแล้วแน่นอน ก็ด้วยความเก่งอะเนาะก็มีค่อนข้างจะมีหลากหลาย skill อยู่ คือชีขายประมาณ 1,700 Robux นะทุกคนนะ ดูนี่ไงดูในนี้ได้ นี่ ก็ตามนี้เลยมันก็มีอธิบายอยู่เลือด 450 Energy 200 Magic 1,800 มาแล้วก็ได้ทำการรีวิว Qetsiyah ไปแล้วนะทุกคนนะ สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะ โอเค เรามาดูคอมโบแรกกัน คอมโบแรกที่จะใช้ก็คือแน่นอนว่าเราต้องใช้อันนี้ หรือบางคอมโบอาจจะไม่ใช้ อย่างแรกเลยว่าเอ้ยวันนั้นเธอไปเอาแม่เธอไปเอาเธอไป reset ไซรัสแบบปกติมาดิ
Venenum Corpus.
มาหมูเด้ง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 
อ่า
มาอะไรที่เราใช้คืออันนี้เลยทุกคนนะ ล็อก ขาล็อกแขนล็อกหำ อันนี้ต่อ
Venenum.
ถ้าเป็นตัวอื่น
แล้วก็อันนี้ต่อแล้วก็อันนี้
ถ้าเป็นตัวอื่นนะทุกคนตัวอื่นจะตายเลยนะแต่ว่าถ้า เขาไทยรัฐมันเลือด700ใช่เลือด700
สลัดเริ่มมันเยอะเนาะ โหเริ่มมันเยอะนี่ขนาดเลือด700แล้วเนี่ยคอมโบไม่กี่ skill นี่ทุกคนถ้าเป็นตัวอื่นตายไปแล้วไม่หมดปกติอ่ะ นี่แล้วอันนี้คอมโบแรกนะไม่แต่จะจำคอมโบได้
อ่ะ
<laughs> ทุกคนก็ย้อนดูคลิปมานะอันนี้คือคอมโบที่2ของเราทุกคนนะ ไม่นึงนะรอกันWho are you
ไม่เสีย
นี่คอมโบที่2นั่นหมายว่าเราต้องใช้อันนี้
Venenum.
แล้วก็อันนี้แล้วก็อะไรอีกดีวะ ถ้าคอมโบจะหลุดไปละ เอ้าใช้ไม่ติด มานี่เลย ใช้ไม่ติดก็มานี่เลย คอมโบแบบสุ่ม
ถูก <gasps> Oh my god
แล้วก็คอมโบที่3โอ้รอกันมาน้ำไม่ค่อยจะมีด้วย You wanna channel with me? Channel ได้ป่าวะ
No no no
ไม่ได้ คอมโบที่3คือเราจะไม่ทำอะไรเลยทุกคนนะเราใช้แค่อันนี้ เป็นคอมโบที่ฉันใช้มากที่สุดแล้วก็ใช้อันไหนวะ อันนี้ล็อกแม่งเลยนี่ในอีดอกก็
You
นี่เลย
คอมโบสลับค่าพวกที่มัน
คอมโบนี้เป็นคอมโบที่ชัวร์เลยยังไงก็ตายค่ะ เลือดเยอะแค่ไหนก็ตาย
ถ้าไม่ใช่พวกอมตะหรือ origin นะทุกคนถ้าไม่ใช่อมตะหรือ origin พวก heretic อะฆ่าได้แบบเนี้ย
ใช่ คือมาเอาไอคอมโบที่3ทุกคนแนะนำมาถ้าเธออยากจะฆ่าใครแบบมูมูแบบ toxic อะให้มันยืนกันล้อๆใช่ปะเธอใช้ไอ้วงเวทเนี่ยล้อมันไว้แล้วก็ใช้ยูมันคำฝักมีเลยจบๆใช้ไปแบบจนกว่าจะหมดอะอุ้ยกดผิด
Come near me.
อยากกูว่ากูจะไม่ใช้ละ
อ้อ
แล้วคอมโบต่อไปทุกคนนะเราจะใช้อันนี้เหมือนเดิมเลย มา เราจะล็อกใช่ไหมเราล็อกแล้วเราก็อาชลาน่าต่อเลยนี่เลือด700นะมึงนะเยอะนะเลือดเนี่ย นี่
ใช่
Venenum Corpus.
จริง
ตายปะ
ตาย
นี่เห็นไหมคอมโบที่4โคตรจะแรง Qetsiyah ใครว่าไม่แรงนี่คือตบปากเลย แรงมาก ถ้าเป็นนมปกติก็ตายมาตั้งนานแล้วแต่เซรามันเลือดเยอะอะ
ใช่ สาระมันได้700
ใช่ คอยเสกน้ำทิพย์กัน
เป็นอมตะอีก
แต่คอมโบที่2มันหลุดอะแต่ถ้ามันหลุดเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้วีตาเอ็กซ์ดีเลย แล้วก็คอมโบที่5มานี่สิ คือเราก็ใครที่ไม่เข้าใจก็พยายามวนๆดูทุกคนนะ มานะหมดมึงนะ เราพยายามให้ทุกคนเข้าใจที่สุด
ใช่
<laughs>
ว่าไอ้เกมเนี้ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะทุกคน
ใช่แล้วเกมเนี้ยคือมันก็แล้วแต่คนนะเนาะเพราะว่าคนเรามันก็คอมโบได้หมดอะคือมึงมี skill แล้วมันก็จะใช้ไปเหอะเออพอแค่จะหลุดก็พอถ้าหลุดก็โดนสวนเท่านั้นแหละ
ใช่
Shamir.
เออ
Venenum Corpus.
You will not come near me.
ตายปะ
ตาย
โคตรจะแรงใครว่าไม่แรงโคตรจะแรงที่สุด
Venenum Corpus.
อื ม
โอ้ย อ้าวไม่โดนล่ะ โอ้ย
I cannot use my power. Oh my god.
หา
I gotta get.
ฮะ This your hurt ฮะ ฮะ หา
Oh no. Stop.
อียะ
Stop.
A cure for immortality.
Ah.
I want you to suffer.
โอ้ย no stop stop เฮ้ย
Stop. I'm gonna kill you, bitch.
เอ่อ
โอ้
มานี่เลยจะฆ่ากูเหรอ
โอ้ยนมผู้เซ โอ้ จับนม Oh my god. Oh no.
Venenum quota.
I'm your mother.
You will not come near me.
ไม่โดนเลยโดน skill
นะคะก็ทุกคน
เอ่อ
คิวเนี้ยเลือดไอเลือดแดงอะเลือดแดงมันหายตลอดเลยเอ้ยเลือดแดงมันลดเร็วกับ stamina Qetsiyah กินเลือด ปูเส
นะ วายูโซซะ โอ้ย
โอ้โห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 
โอ้ย
ไอ้
อีเหี้ย
I'm Qetsiyah.
I'm so sorry for I do this.
Oh no.
You not Qetsiyah. I'm so so sorry.
Oh my god. But I can kill you.
เอ่ม
Oh,
You will not come near me.
เนี่ย
oh, oh. No, please don't kill me.
โคไฟโคตรแรง ไฟร้าน
เออ
อาวิตาเอ็กซารีอาร์สปันโตอาริมัสเซโรอ๋อ
อืม
อ่า
อาซาลีเอ็กปีตา
เออ เออ เฮ้ย อุ้ยทำได้ด้วยอ่ะตอนนั้นโดนวีตาเอ็กซารีอ่ะ
Venenum quota.
เจ็บนะมึงเจ็บละสิ
โอ้ย
Venenum Corpus.
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
วายประใจนะ
โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะกับการคอมโบ
วายแอม
Qetsiyah แบบสุ่มให้ดูทุกคนนะเป็นไงล่ะก็ใครที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์หรือว่าลองย้อนคลิปไปดูก่อนนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน bye bye
บ๊ายบาย